ปีนี้เข้าเลข 3 แล้ว ถ้าย้อนเวลากลับไปได้อยากบอกอะไรกับตัวเองตอนอายุ 20 การลงทุนกับตัวเองมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดและคุ้มค่าที่สุด 3 สิ่งที่คิดว่าลงทุนกับตัวเองคุ้มค่าที่สุดมีอะไรบ้างเหรอ เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ให้ฟังค่ะ ตอนนี้คือถ้าใครเป็นในวัยเดียวกันเนาะ เราอายุแบบเข้าเลข 3 แล้ว ถ้าอยากบอกอะไรกับน้องๆ หรืออยากย้อนเวลากลับไปบอกตัวเองในอายุ 20 ให้ฟังได้ ก็คงอยากจะบอกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆ ก็คือการลงทุนกับตัวเองคุ้มค่าที่สุดแล้ว มันไม่มีอะไรมาแทนอันนี้ได้จริงๆ แล้วก็วันนี้อยากจะมาแชร์เอาง่ายๆแค่ 3 สิ่งก็พอที่ลงทุนกับตัวเองแล้วคุ้มที่สุด ถ้าใครเป็นผู้หญิงเหมือนกัน แล้วก็เป็นแบบเพื่อนสาวเหมือนกัน แนนอยากบอกว่าการที่เราลงทุนในความสวยของตัวเองคือคุ้มค่าที่สุด แล้วก็ไม่เสียใจแน่นอน คือขอยกตัวอย่างง่ายๆเนาะ เวลาที่เราจะแต่งตัวใช่ไหม เราก็ต้องคำนึงถึงเสื้อผ้าที่เราใส่ เครื่องประดับที่เราใส่ หรือว่าเราใส่ใจในตัวเอง ใส่ใจในรายละเอียด มีสิ่งหนึ่งที่คนนึกไม่ถึงนะคะ ก็คือการลงทุนกับทรงผม หรือว่าสีผม หรือว่าการทำผมนั่นเอง การลงทุนในความสวยเรื่องผมเนี่ยก็เป็นเรื่องนึงที่อยากจะบอกตัวเองในตอน 20 แบบไม่น่าทำสีผมแบบตามเทรนเยอะเลย เพราะว่าสีผมจริงๆแล้วเราก็จะกลับมาทำสีน้ำตาลกลางๆที่แบบสวยเหมาะกับโทนผิวของเรา คือแบบเราเป็นคนไทยใช่ไหม เป็นชาวเอเชียเนาะ มันก็จะเหมาะกับสีผมไม่ได้เยอะมากอะทุกคน มันจะเป็น undertone แบบเหลืองๆเนาะ เราก็จะเหมาะกับสีผมแบบน้ำตาลอ่อนจนถึงน้ำตาลกลางๆนะคะ ไม่ต้องแบบสีแบบเวอร์เกินไปเนี่ย รู้สึกว่าถ้าบอกตัวเองในอายุ 20 ได้ก็คงอยากจะบอกว่าไม่ต้องไปทำอะไรตามเทรนหรอก แล้วก็ไม่ต้องไปซื้อเสื้อผ้าตามเทรนมาก ไม่ต้องไปทำสีผมตามเทรนหรอก เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะ ผมมันก็จะเสีย แล้วก็การดูแลทรงผมเนี่ยมันเป็นแบบ 70% ของใบหน้าเลย คือถ้าเราใส่ใจตั้งแต่ตอนอายุ 20 เนาะ เราก็จะแบบไม่ต้องมากังวลหรือเครียดตอนแบบอายุ 30 แล้วเนาะ คือจะอยากจะบอกน้องๆทุกคนที่อายุ 20 นะ คืออย่าไปทำอะไรกับผมมากนะ เพราะว่าผมมันเป็นแบบสิ่งหนึ่งที่แบบว่าสามารถแบบบอกอายุได้ สามารถแบบบอกความเรียกบอกสุขภาพภายในของเราได้ คือถ้าใครผมสุขภาพดีโหผู้หญิงคนนี้สวยมาก คือจะบอกว่าในอายุเท่านี้แล้วมันก็จะแบบมองอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งเลยคือเสื้อผ้าจริงๆไม่จำเป็นต้องแพงแล้วถึงจะสวยนะ เสื้อผ้าจริงๆคือแค่ขอ cutting ดี ใส่แล้วแบบเหมาะกับเรา match กับเรา อันเนี้ยคือสวย คือที่ผ่านมาไปตามเทรนเยอะ เช่นเวลาเราจะไปงานอย่างเงี้ย แล้วเรามีแต่เสื้อผ้าที่แบบ in trend ในสมัยแบบสมัยก่อนเนาะ แต่ว่าตอนเนี้ยมันไม่เทรนแล้วอ่ะ มันใส่แล้วมันก็ดูเอา ก็รู้สึกว่าเสื้อผ้าที่แบบ timeless ที่ใส่ได้นานแบบ cutting ดีๆ อย่างยกตัวอย่างอย่างพวกแบรนด์ Uniqlo อย่างเงี้ย คือไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนสามารถหยิบกางเกงหรือเสื้อ Uniqlo เอามาใส่ได้แบบ บ่อยๆ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างที่รู้สึกว่าเสื้อผ้าดีๆมันไม่จำเป็นต้องแพงแล้วก็ขอแค่ cutting ดีแล้วก็เหมาะกับเรา คือสมมุติเราจะไปงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถหยิบขึ้นมาใส่แล้วรู้สึกว่าไม่อายเขาอะรู้สึกว่าโอเคมันแบบมันยังใส่ได้อยู่มันยังใส่ได้แบบไปในชีวิตประจำวันสมมุติผ่านไป10ปีเสื้อผ้าที่แบบเรียบๆแล้วก็ cutting ดีแล้วก็ยังสามารถหยิบกลับมาใส่ได้อีกสิ่งหนึ่งที่อยากแนะนำก็คืออันนี้ไม่ค่อยมีใครพูดถึงการใส่เครื่องประดับจะทำให้แบบเพิ่มความลึกในลุคของเราเพิ่มความลึกยังไงคือมันเหมือนไปเพิ่มมิติให้ใบหน้าเราเช่นสมมติเราใส่ต่างหูห่วงอย่างเงี้ยในวันที่เราแต่งตัวแบบง่ายๆมันก็จะไปเพิ่มลุคให้เราดูแบบเป็นผู้หญิงที่ใส่ใจในรายละเอียดดูมีอะไรมากขึ้นอันเนี้ยก็อยากแนะนำผู้หญิงทุกคนเนาะถ้าเกิดเป็นในวัยเดียวกันก็อย่าลืมลงทุนกับความสวยของตัวเองนะคะเพราะว่ามันคุ้มค่าที่สุดแล้วเพราะว่าถ้าเราสวยใช่ไหมมันก็จะเพิ่มเสน่ห์ดึงดูดให้คนอยากจะมาคุยกับเรามากขึ้นอยากจะเข้ามาหาเรามากขึ้นก็แนะนำจริงๆก็คืออย่าลืมลงทุนในความสวยของตัวเองค่ะข้อ2อันนี้ไม่พูดไม่ได้ก็คือลงทุนในสุขภาพของตัวเองหรือว่าการออกกำลังกายก็คือเราจำเป็นต้องออกกำลังกายนะคะเพราะว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนาะมนุษย์ต้องแบบใช้ร่างกายการออกกำลังกายจะช่วยให้จิตใจของเราแบบแข็งแรงไม่ว่าเราจะเจอเหตุการณ์ใดๆในชีวิตมันก็จะรู้สึกแบบปลอดภัยข้างในใจแล้วก็ร่างกายแข็งแรงด้วยก็อยากแนะนำทุกคนที่แบบอยู่ในวัย20ต้นๆหรือว่าในวัยที่แบบยังนอนน้อยแล้วยังแบบมีแรงอยู่อ่ะอยากให้ลงทุนในสุขภาพของตัวเองเช่นออกกำลังกายกินอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะไม่ได้กินแบบฟาสต์ฟู้ดทุกวันอะไรเงี้ยรู้สึกว่าการใส่ใจในสุขภาพของตัวเองอ่ะมันส่งผลในระยะยาวมันเหมือนการปลูกต้นไม้เนาะการออกกำลังกายมันไม่ใช่ว่าทำวันนี้เราเห็นผลเลยเหมือนปลูกต้นไม้วันนี้แล้วต้นไม้จะขึ้นเลยมันไม่ใช่มันคือการที่ลงทุนกับตัวเองในอดีตแบบการปลูกต้นไม้เวลาที่ดีที่สุดคือ10ปีที่แล้วแล้วก็กับตอนนี้เท่านั้นซึ่งถ้าเราย้อนกลับไป10ปีไม่ได้สิ่งที่ควรทำที่สุดก็คือการทำตอนนี้เท่านั้นคือมันเป็นเรื่องที่แบบทุกคนรู้แต่ว่ามันทำยากคือเข้าใจมากก็ถ้าเกิดแนะนำใครได้ก็อยากจะให้ดูแลสุขภาพของตัวเองแล้วก็ออกกำลังกายเพราะว่าถ้าเราสุขภาพดีจิตใจเราแข็งแรงร่างกายเราแข็งแรงไม่ว่าโลกภายนอกจะเป็นยังไงเราก็พร้อมจะสู้ทุกอย่างแน่นอนคือรู้สึกว่าตัวเองในวันนี้ในเวอร์ชั่นแบบ30แล้วรู้สึกว่าเราอะแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเพราะว่ารู้สึกว่าร่างกายเราแข็งแรงจิตใจเราก็จะแข็งแรงตามไปด้วยประมาณนี้ค่ะก็ข้อ3อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนชีวิตทุกคนได้ก็คือลงทุนในความรู้เพราะว่าที่ผ่านมารู้สึกว่าการลงทุนในความรู้สำคัญมากรวมถึงการตั้งใจพัฒนาตัวเองเพราะว่าการพัฒนาตัวเองมันไม่ใช่ว่าแบบใช้ชีวิตไปทุกวันแล้วก็พัฒนาตัวเองมันคือต้องตั้งใจพัฒนาตัวเองตั้งใจหาความรู้รู้สึกว่าการลงทุนในความรู้มันเป็นสิ่งเดียวที่จะแบบยั่งยืนแล้วอยู่กับเราตลอดไปหัวข้อในหนังสือเขียนว่าชีวิตเรามีวันที่พิเศษอยู่แค่2วันเท่านั้นก็คือวันที่เราเกิดมากับวันที่เรารู้ว่าเราเกิดมาทำไมโอ้โหแบบอ่านแล้วแบบขนลุกมากคือรู้สึกว่าเฮ้ยแบบจริงคือ ถ้าเรารู้ว่าเราเกิดมาทำอะไรมันก็จะแบบดีกับตัวเราเองเนาะเดี๋ยวไว้คลิปอื่นๆจะมาแชร์ให้ฟังแต่ว่าคลิปเนี้ยแค่อยากจะมาเล่าให้ฟังก่อนว่าเนี่ยแค่เราแบบเปิดหนังสือลงทุนในความรู้ของเราเองอะมันคุ้มค่าแน่นอนแบบการได้ข้อคิดสักหนึ่งประโยคจากหนังสือเล่มนั้นนะมันสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้เลยก็อยากแนะนำให้ทุกคนแบบลงทุนในความรู้ไม่ว่าจะเป็นความรู้จากที่ไหนก็ตามที่สามารถทำให้เราอะดีขึ้นในทุกๆวันได้ก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วมันก็ไม่เสียหายอะไรสามารถเปลี่ยนชีวิตคนคนนึงได้เลยเพราะว่าทุกอย่างแล้วมันก็ได้กับตัวเราเองแล้วก็ทำให้ตัวเราพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะก็เนี่ยแหละอันเนี้ยเป็น3สิ่งที่ลงทุนกับตัวเองแล้วคุ้มที่สุดก็คือมันเป็นสิ่งที่เราอะตั้งใจมากๆอยากมาแชร์ให้ทุกคนฟังเนาะว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้เราอยากจะบอกอะไรกับตัวเองอันเนี้ยก็อยากจะแนะนำทุกคนให้ลองทำตามดูนะคะถ้าเกิดใครลองทำแล้วหรือว่าฟังแล้วคิดเห็นเป็นยังไงสามารถคอมเมนต์แชร์กันได้นะคะถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ